กิ่งหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ต้นไหนที่เขาไม่เอาใช่
ครับนี่เป็นต้นเก่า ถ้าเขาไม่เอาเขาตัดอย่างนี้
ไม่เก่าตอนเก่าแล้วขึ้นมาแล้วก็ปล่อยข้างครับ
เขาปล่อยข้างอย่างนี้ฮะ
มันนั่นนั่นติดแล้วดำๆนี้แม่มันติดขาวแล้วครับ
อืมอืม
นี่แมน
อืมอืม
อย่างนี้ครับ
ติดขาว
ก็จะ
ตอนปล่อยเนี่ยวิธีการปล่อยคือต้องเอา ตัวมันมาหรือไง
ครับ
ไม่เอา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 พวกทั้งนี้แหละ
เอารังมัน
อะไร
นั่นแหละ
อืมเอารังเอารังแบบ
ตัว
เอามาแปะแปะแปะ
ครับเอารังมาผูกผูกติดเสร็จแล้วมันก็อ่ามันก็จะขึ้นครับผม
ผูกติดมันก็จะ ขึ้นขยายไป
ครับผมครับ อันนี้ก็คือต้นต้นลิ้นจี่นี้ก็คือมันสามารถประยุกต์เป็นเป็นเลี้ยงข้างได้ครับ
ประยุกต์ได้ โอเค
ข้อดีของมัน
แล้วกิ่งที่เหมาะสมเนี่ยมันต้องกิ่งขนาดไหนไซส์ไหน
คือกิ่งที่เหมาะสมจริงๆมันต้องเป็นกิ่งที่กำลังเจริญเติบโตหรือมัน
ใช่ไหมฮะ
ครับ แต่ว่าครั้นี้กิ่งที่ชาวบ้านประยุกต์นี่เหมือนกับพูดง่ายๆนะ ไม่เอาแล้ว
อืมอืมอืมอ๋อไม่เอาแล้วไม่ใช่แล้วก็เลี้ยงข้างแทน
ไม่เอาแล้วก็มาเลี้ยงข้างเออไม่เอาครับผม กิ่งแต่งอย่างนี้
เราคือ ไอ้ข้างเนี่ย ถ้า
ดูดครับมันดูดครับ
ต้นต้นอายุเกินไปนะฮะ
ซึ่ง
ไอ้เปลือก
ซึ่งเมื่อกี้ชาวบ้านเขาถามแล้วเขาต้องการน้ำครับ
ตัวข้างเนี่ยมันจะดูดน้ำเลี้ยงมันเริ่มขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
อ่าอ่า
ครับ
มันจะดูดน้ำเลี้ยงจากต้น
ครับ
ครับ
นะครับ ถ้าหากว่า
อ๋อเนี่ยครับ
ครับเออ
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยครับ
นี่ครับอ่าให้
ตัวนี้เราก็ตัดตัดมัดแผลๆอย่างเงี้ย
ครับ
ครับแล้วมี
อ๋อ
ตัวข้างตัวข้างอย่างนี้
ไอตัวข้างมันจะเป็น
ตัวมันจะอยู่ข้างใน
ครับ
ครับตัวอยู่ข้างในฮะ
เล็กเล็กมากนะครับ
อืม
แล้ว
อ่า
อืมอืม
ก็มันก็มาเกาะแล้วก็
มันก็มาเกาะ
อ่าแล้วมันก็ดูดดูดน้ำเลี้ยงของต้นลิ้นจี่
ครับ
ครับ
นะครับทำให้ต้นลิ้นจี่เนี่ย ถ้าหากว่าดูแลไม่ดีต้นมันจะแห้งกิ่งแห้ง
อืม
อืมอืมเพราะฉะนั้นต้องดูแล
แต่ ครับ
ครับ
บำรุงให้ดี
เพราะนั้น
อืม
ไอ้ข้างบนเนี่ยคืออากาศเย็นเนี่ยนะครับ ความชื้นสูง
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเอ่อด้านข้างล่างนี่เป็นน้ำชองฉาก้าปูเนี่ย
อ่า
แต่ข้างล่างตอนนี้ที่ศพปราบที่นั่นน่ะมันจะมันอากาศแห้งจัด
อืม
ร้อนจัด
อืม
ตัวข้างเนี่ยจะจะจะตาย
จะตาย
ครับ
อืม
แต่นี่ข้างบนอากาศชื้นโอเคอยู่
อากาศชื้นครับ
ครับครับ
รอดได้
ก็สรุปแล้วเนี่ย
ตัวตัวนั้นเห็นชัดนะลอง
อืม
อันนี้ใช้เวลา
อันนี้อายุใส่ตัด
เก็บเกี่ยวได้อ่ะ
ห้าถึงหกเดือนครับ
ประมาณห้าถึงหกเดือนปีปีหนึ่งจะได้ผลผลิตสองครั้งครับ
ห้าถึงหกเดือนใช่ไหม
เออ
อ๋อ
ปีสองครั้ง
ครับตอนนี้กิโลเท่าไหร่
กิโลเท่าไหร่
ขายวันแต่วันนี้
อันนี้ถ้าเราตัดเป็นประมาณ ตัดทั้งไม้เลยนะครับตัดประมาณสองข้อเนี่ยขายโลละสามสิบ
อ่า โลละสามสิบอันนี้คือขายทั้งไม้แ
ครับผม
ครับ
ต่ถ้าแกะออกมาก็อีกราคาหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
โอเค
ช่วงก่อนนี่ราคาสี่สิบ
อืม
ครับ
แต่ช่วงนี้ราคา
ก็โอเคเป็นรายได้เสริมที่ ที่ที่โอเคอยู่นะดีดีอยู่นะ
ต้นต้นต้นที่เราจะว่า
หลักๆเลยแหละครับ
ถือว่าหลักๆเลยกลายเป็นหลักเลยนะ
อ่า <laughs>
กลายเป็นหลักเลยนะทีแรกตั้งใจจะเสริม
คือ คือเมื่อกี้ได้อธิบายชาวบ้านฟังว่าเนื่องจากปีนี้มันกระทบหนาวลิ้นจี่ก็จะชอบกระทบหนาวก็จะออกผลดีแต่ว่าทุกปีถ้ามันไม่มีหนาวนี่ลิ้นจี่จะไม่ออก
อืมอืม
อ่า
อืม
ชาวบ้านก็ประยุกต์ไปเลี้ยงข้างแทน
ไปเลี้ยงข้างแทนอ่าโอเค
ครับอ๋อครับผมครับ
นี่ต้นต้นชัดชัด
ก็
ครับตอนนี้เชิญ
check and balance
ครับ
ถ้าผลผลิตไม่ดีก็รายได้ไปจากข้าง
อันนี้ ครับ ครับนี่
ลองเนี่ย
นี่ชัดเจนเลยฮะ
อันนั้นอันนั้นติดละติดแล้วครับติดแล้ว
อ๋อเออเออเออ
ครับ
ครับติดแล้ว
ครับติดละ
อืม
เป็นก้อนใหญ่ละ
อ่าอันนี้ครับ
ตัดได้ละ
อันนี้ก็ติดแล้ว
นี่ก็ติดละ
ครับ
แล้วมันจะ อ่าคล้ายๆว่าตัวข้างเนี่ยมันจะสร้างรัง
อ่าอ่า
ครับ
อ่าสร้างรังมันดูดน้ำเลี้ยงสร้างรัง
ครับ
ครับ
ก็ผ่าไปเรื่อย
เจ็ดขโมยติดหมด
ครับ
ครับ
มันเป็นดำๆนะ
แต่ขี้ข้างมันนะ
ขี้มันเขาเรียกว่าขี้ข้างครับ
มันจะหวาน
ขี้ข้างหมด
เรื่องมันจะหวาน
เนี่ยกิ่งนี่ก็ทั้งกิ่งเลยนะ
ยุทธศาสตร์ข้าง
ครับครับ
พื้นที่เป้าหมายแล้วเนี่ย
กิ่งนี่ก็ทั้งกิ่งเลย
ครับ
เนี่ย
เออเนาะ
เออ
อ่า
กลายเป็น
เพราะ
ที
ก็
นั้น
ได้จะเป็นเหมือนกลายกลายไปบางช่วงกลายเป็นหลักไปอ่าโอเค
คือเขาเรียกวิกฤตวิกฤต ครับ
เพราะนั้นก็ถกกันใน
เหมือนตัวเพลี้ยชนิดหนึ่ง
ครับ
เวที
ปีปีไหนที่อากาศร้อนจัดๆเนี่ยนี่จีจะไม่ได้ติด
อืม
ก็เปลี่ยนมาเป็น
เปลี่ยนมาเป็นข้างแทน
นั่ง
ครับ
เอารายได้จากข้างแทน
ครับ
กิโลสี่สิบอ่ะ
แต่ถ้าปีไหนลิ้นจี่ดีก็โอเคเอาเอาลิ้นจี่เอาลูก
ครับ
โลสี่สิบ
ครับ
เพราะว่า
เอาทั้งไม้นะนะทั้งไม้ข้าง
ข้างนี้หาหาเจ้าภาพอยู่ว่าพื้นที่ลง
ครับ
ไม่ได้พี่ศรีเกต
เออนี่ได้เนี่ย
นะ
ได้
เป็นเป็น
ครับ
สี่ครับ
ทางออกอันหนึ่งแก้ปัญหา
ถกกันหลายรอบแล้ว
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าทีนี้นะ
ในเวทีเกษตรอ่ะ
คือมันอยู่ที่ อากาศนะ
ครับ
ถ้าอากาศร้อนชาวบ้านก็โอเคปล่อยข้าง
ครับ
เกิดอากาศดีปุ๊บร่วงมานมา อากาศหนาว เขาไม่ปล่อยข้างเขาเอาลิ้นจี่
คือคือลิ้นจี่นี่มันต้องการหนาวกระทบหนาวปีนี้มันหนาวมากมันเลยออกดี
ที่ลำปาง
ฮะ
เลยฮะ
ปีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าลิ้นจี่
แล้วอันดับสองของโลกนะครับอันดับหนึ่งคืออินเดีย
อินเดีย
อันดับสองประเทศไทย
ครับ
แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยอันดับสองเออลำปางอันดับสองของโลกครับ
อันดับสองโลก
โรงข้างที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในลำปาง สี่โรงครับ
ข้าวแรกแรก
ครับครับ ของแรก
ถูกต้อง มันตายงั้นตรงนี้มีสักจุดลงเรื่องของ
ใช่
ไม่ได้มันมีมันมี
ยุทธศาสตร์ข้างเนี่ย
ใช่
ที่ปาก
เออ
พวกปลูกไอ้ตัวเนี้ยเยอะไอ้ตัวนี้
สามสาร
บริษัทน็อตเทิร์นนะครับที่ลำปางนะ
ครับครับ
หอการค้าลำปางแกก็อยากชวนทำข้างครับตอนนี้ครับ
นั่นแหละครับหาเจ้าภาพไม่ได้สักทีนะ
มันมีแล้วไง
คือคือข้างเนี่ยมันเข้าทั้งปศุสัตว์เข้าทั้งเกษตรนะครับ
ใช่ไหมเออ
เนี่ย
ครับ
ที่แม่ท่าเยอะมากบ้านท่านรองอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นน้ำสา
ก็
ครับผม
ไอ้ที่สวนของพ่อตาผมที่ห้างฉัตรอ่ะตอนแกยังไม่เสียแกก็ปลูกสำฉาแล้วก็เลี้ยงข้าง
ครับ สวัสดีครับอืม
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าดินมันไม่ดีไอ้สำฉามันไม่รอด ตัดได้รุ่นรุ่นมันตายหมดเลย
ใช่ เพราะมันดินไม่ดีปุ๊บ
ตายหมดเลย
มันดูดน้ำเลี้ยงขึ้นไปน้อยนะครับ
แต่ตอนนั้นบอยพาไป
ไอ้นี่มันดูดน้ำเลี้ยง
นั่นก็เลี้ยงข้างแกก็เลี้ยง
ใช่ใช่มันดูดน้ำเลี้ยงเยอะ
ดูดน้ำเลี้ยงต้นอ่ะ
ใช่
จริงๆมันก็เป็นศัตรูพืชนะศัตรูนะดูดน้ำ
ใช่
ก็ผมผมถามท่านรองนะครับว่า
เลี้ยงต้นเนี่ย
ก็ช่วงนี้มันถูก
อยากจะไปชม
แต่อีกประมาณเดือนตุลาจะแพง
ดอยไหมครับคือถ้าไปมันจะสวยมาก
ทั้งทั้งที่
ก็เดี๋ยวจะมี
มีแต่บ้านเรา
จุด
ตุลานี่ประมาณ
โคกหนองนาหนึ่งจุด
ห้าสิบขึ้นถึง
โคกหนองนาหนึ่งจุดแล้วก็ไปจุดลิ้นจี่สักจุดหนึ่ง
หกสิบกว่า
ดีไหม
พ่อตรงนั้นอยู่ไหน
ก่อนถึงแม่ห้าง
อ๋อ
ถ้าถ้าอย่างนั้นก็ถ้าอย่างนั้นก็ดูจุดใกล้ๆนะครับ
แต่ตอนตอนตอนกลับไปกลับ
ครับ
โอเคครับ
ครับครับ
ถ้ามีสวนข้างล่างสวนสวนหน่อยนะติดทางอ่ะต้นเล็กอ่ะ
ดกๆเมื่อกี้นะ
เออเออ
ตรงป้ายตรงด่านนะนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่จับนะครับ
เออไว้ตรง
ครับ
ผู้ใหญ่ครับ
นี้ดีกว่าเนาะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
แล้วก็ไปแปลงลิ้นจี่สักจุดหนึ่ง
ครับ
เราจะแวะแปลงทีก่อน
ไว้ ไปมีโอกาสค่อยไปลุยสวนข้างในครับโอ้สุดยอด
เออเออ
เลย
เออเออ
แล้วต้องมา
ที่ข้างทางที่มันมีป้ายป้ายสวนอยู่อ่ะ
ท่านนายอำเภออย่าลืมนะครับเข้าไปข้างใน
ครับ